เพชฌฆาตครับ
เอานะครับ
เราไม่เอาข้างในนะ
เราจะเอาออกมาเอาไปทำอย่างอื่นโอ้ยไก่ถึงรสสดบอกว่า <laughs> คือขาวหมูหนุ่ยปุยได้วะเรียกจกออกมาเลยนะครับ แมงจะเอียงสิ ออกมาแล้ว กระปัด
ตำพริกไทยนะครับ ตำให้แหลกครับ นี่คือสูตรหมักใส่กระเทียม เอ๊ะโมเมนต์กระเทียมครับใส่ ไม่มีแม้ที่มีดจะปาดนิ้วครับ นะครับ
ทำไมไม่ใส่
เพราะมันใช่ไหมจืบจืบ จืบจืบ
อันนี้ก่อไฟนะครับก่อไฟ การอบไก่ ไฟไม่ห้ามมีควันนะครับมีแต่ถ่านนะครับ ก็ปล่อยให้มัน แดงแล้วก็ ถ่าน ให้มันไหม้หมดก่อนนะครับ ส่วนไม้ฟืน ก็ให้มันไหม้ให้หมดก่อนนะครับให้มันเหลือแต่ถ่านสีแดงๆนะ มันจะได้ไม่มีควันจะได้ไม่เหม็น
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอีสานไมโซนะครับ
ครับผมอีสานไมโซนะครับวันนี้ขอนำเสนอเมนูนะครับ ไก่อบปิ๊บนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่มีปิ๊บนะเอาหม้อนึ่งแทนนะครับหม้อนึ่งแล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีนี่ภาชนะใส่น้ำ นะครับ ขวดใส่น้ำด้วยนะใส่น้ำประมาณนี้ แล้วก็มีไก่ที่หมักแล้วนะครับนี่ดูไก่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 เป็นตัวเลยนะครับแล้วก็มีเตาถ่าน
เอา
เตาถ่านย่างไฟ
ไก่นี่เราต้องเอาเครื่องในออกใช่ไหมครับ
เอาออกสิครับรออะไรล่ะ ขั้นแรก นี่เลยนี่เลยเดี๋ยว เอาไก่ใส่ขวดก่อน นะ เอาไก่ใส่ขวดโอ้
ไก่นี่เราควักเครื่องในออกหมดแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับโอ้แล้วก็มีเครื่องนะครับ แล้วก็หมักตามใจชอบ
เครื่อง การหมักนี่เราไม่บอกใครนะครับ
บอกไปแล้ว
มันดับ ครับ
ไม่เป็นไร งาน เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ตามมา น้องพี่อยู่ไกลสิ นี่นะครับก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ โอ้ยเหี้ยร้อน
โอ้ ต้องเซ็นเซอร์
ไฟแรงกันไปไหมเนี่ย
หม้อเราก็ครอบได้อยู่นะครับ แต่ครอบไม่มิดนะครับ
ไม่มิดไม่มิดไม่มิด
เห็นตีนนะครับเห็น
หลังจากเมื่อกี้นะครับที่เอานะหม้อนึ่งนะครับ ใส่เรามาเปลี่ยนเป็นปี๊บนะครับ แต่ว่าเป็นปี๊บแก้วนะครับ นี่ดู อีก20 นาทีนะครับ เราก็มาดูกัน ว่า มันจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวดู มี
อ้าวไก่กินไก่ครับ
ศพไก่ข้างในนะครับ ไป
ไก่อบปี๊บของเรา
นี่เชฟมาน้องพี
นะผ่านไป20 นาทีนะก็ดูสีสันน่าทานนะครับแต่นี้แค่20
เอา
นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เปิดดูเฉยๆแล้วก็ เติมเครื่องหน่อยดู <laughs> เติมเครื่องหน่อยนะเชฟแบงค์นะครับเชฟแบงค์
อร่อยแน่นอนครับบอกไว้เลย
เป็นไง
ไก่อบปี๊บของเราก็จะ อ้าว
เดี๋ยว20 นาทีเดี๋ยวจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาให้มันแห้งกว่านี้หน่อยฮะ
นะ
มันต้องกิน
ใกล้ๆแล้วครับใกล้แล้วครับ
นี่ครับไก่อบปี๊บ
ก็ เป็นไง
ไก่อบปี๊บ
เชฟแบงค์เชฟแบงค์
เชฟแบงค์นะครับเชฟแบงค์มา
ไก่อบปี๊บนะครับนี่คือปี๊บของเรานะครับที่อบมากระจกไม่แตกเลยครับท่าน
ให้ดูนะครับสภาพสุดยอดเลย
น้ำเดือดปลุกๆผลัก ไฟนี่กำลังอ่อนเลยนะครับ ไฟนี่ ย่างนะ
ครับก็นี่นะฮะ เป็นผลงานที่ อบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ40 นาทีนะครับในการอบไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าเราใช้ปิ๊บที่มีกระจกแก้วนะครับก็ไม่กล้าเร่งไฟแรงนะครับนี่ดู แหม เนื้อหนังมังสาน่ากินนะครับน่ากินน่าอร่อยดูเนี่ย เอาปิดอีกเอามาคาหนึ่ง สุกไม่สุกเป็นไง เป็นไง หอม ลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากให้ผม ทำคลิปอะไรต่อไปนะ ก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องอีสานไมโซสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็มาดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับ เป็น คลิปต่อไปนะครับนี่ วันนี้ก็ขอปิดคลิปด้วย สุดยอด บ๊ายบาย